สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอยุควรรณกรรมเพื่อประชาชน จะมีเนื้อหาอย่างไร ไปฟังกันได้เลยค่ะ ยุควรรณกรรมเพื่อประชาชนเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2516 และดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน สามารถแบ่งตามเหตุการณ์ทางการเมืองออกเป็น 3 ช่วงได้แก่ 1. ประชาธิปไตยเบ่งบาน หลัง 14 ตุลาคม 2516 2. การปฏิรูปการปกครอง 6 ตุลาคม 2519 3. การรัฐประหาร 20 ตุลาคม 2520 ประชาธิปไตยเบ่งบาน หลัง 14 ตุลาคม 2516 เป็นยุคที่เรียกว่าประชาธิปไตยเบ่งบาน ถนนหนังสือจึงคึกคักเป็นอันมาก หนังสือเก่าที่นำมาพิมพ์ใหม่หรือหนังสือใหม่ก็ตาม ต่างได้รับความนิยมซื้อจนต้องพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้ง แสดงให้เห็นถึงความกระหายทางปัญญาของประชาชนที่อดกลั้นไว้เป็นเวลานาน หนังสือที่ขายดีคือหนังสือที่สะท้อนสภาพสังคม แสดงการต่อสู้กับระบบเผด็จการ หรือเปิดโปงขุดคุ้ยความทุจริตในวงการต่างๆ ตลอดจนหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับลัทธิและประเทศที่ปกครองด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์ เช่นจีนและรัสเซีย เสถียร จันทิมาธรได้กล่าวถึงวรรณกรรมช่วงหลัง 14 ตุลาคม 2516 ไว้หลายประการ มีข้อสรุปดังนี้ 1. หนังสือที่เสนอทฤษฎีทางการเมืองอย่างเอาจริงเอาจังมีมากขึ้น เช่น แคปิตาลิสต์ หลักลัทธิเลนิน สันนิพนธ์เหมาเจ๋อตุง หนังสือเหล่านี้ยังก่อให้เกิดบรรยากาศโต้เถียงขัดแย้งทางวิชาการที่เกี่ยวลัทธิต่างๆ อย่างคึกคักอีกด้วย 2. หนังสือเสนอความรู้และความคิดใหม่ และการค้นคว้ารวบรวมความรู้ที่สอดคล้องกับสถานภาพความต้องการของสังคมไทย เช่น ความที่รัก กลไกของสังคม สงครามคอมมิวนิสต์ การต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์ในไทย ปัญหาและทางออกของประเทศด้อยพัฒนา สันติประชาธรรม โลกทัศน์เยาวชน 3. วรรณกรรมขุดคุ้ยเปิดโปงวงการและสถาบันต่างๆ อตร. จุดอันตราย อตร. จุดไอ้ตัวร้าย เบื้องหลังกรณีสวรรคตรัชกาลที่ 8 เรื่องของน้ำพุ 4. การฟื้นฟูของแนวทางศิลปะเพื่อชีวิตพิจารณาสองด้าน ด้านหนึ่งหนังสือเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณคดีวิจารณ์ในแนวทางเพื่อชีวิตได้รับความนิยมอย่างสูง เช่น ทีทัศน์นักประพันธ์ ศิลปะวรรณคดีและชีวิต ด้านที่สอง งานสร้างสรรค์ในแนวทางเพื่อชีวิตได้รับความสนใจต้อนรับจากผู้อ่านอย่างกว้างขวางทั้งงานเก่าและงานใหม่ รวมเรื่องสั้นรับใช้ชีวิต เราจะฝ่าข้ามไป ความรักของวัญญา ก่อนไปสู่ภูเขา ตื่นเถิดเสรีชน แก้วหยดเดียว ทะเลรืออิ่ม โอ้มาดา รัฐมนตรีหญิง บ่วงกรรม วรรณกรรมในยุคนี้นับว่ารุ่งเรืองเฟื่องฟูที่สุดทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ นักเขียนกล้าแสดงออกอย่างเปิดเผย และค้นพบแนวทางการเขียนทั้งรูปแบบและเนื้อหาสำหรับตนเองมากขึ้น เนื้อหาของวรรณกรรมในช่วงนี้จะเจาะลึกลงไปถึงปัญหาของสังคมในประการต่างๆ ทั้งการสะท้อนภาพและชี้นำให้เห็นต้นตอของปัญหา ผู้เขียนเสนอภาพทั้งปัญหาชนบทและปัญหาในเมือง เช่น ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ในชนบท ปัญหาที่ชาวนาต้องต่อสู้กับนายทุนและอำนาจอันไม่เป็นธรรม ปัญหาชนชั้นกรรมาชีพ ปัญหาโสเภณี เป็นต้น นักเขียนใหม่เกิดขึ้นมากมายพร้อมทั้งวิจารณ์และกลุ่มคนอ่านวรรณกรรมเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดทัศนคติต่างๆไปสู่ประชาชน ในยุคนี้วรรณกรรมเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นกระจกเงาสะท้อนภาพสังคมไปสู่การเป็นโคมไฟส่องนำหนทางอยู่รอดของสังคม เปลี่ยนจากยุคเราจะไปทางไหนกันมาเป็นเราจะไปอย่างไรกัน วรรณกรรมจึงมีอิทธิพลทางความคิดต่อผู้อ่านอย่างจริงจัง และถูกใช้เป็นแนวรบในการต่อสู้ทางความคิดระหว่างคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่อันเป็นปรากฏการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ การปฏิรูปการปกครอง การเมืองเล่นงานวรรณกรรมอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการปฏิรูปการปกครองเมื่อ 6 ตุลาคม 2519 รัฐบาลของนายธานินทร์ กรัยวิเชียร มีนโยบายขวาจัด ได้มีคำสั่งลงนามโดยรัฐมนตรีมหาดไทย ให้สั่งเก็บรายชื่อหนังสือต้องห้ามรวม 15 รายการจาก 204 รายชื่อ จึงสร้างความเจ็บปวดแก่บรรดาผู้ที่ครอบครองหนังสือวรรณกรรมเพื่อชีวิตจำนวนมากมาย ที่ต้องหาซื้อไว้ก่อนการปฏิรูป เพราะต้องทำลายก่อนที่จะโดนข้อหามีหนังสือต้องห้ามไว้ในความคุ้มครอง การกระทำครั้งนี้จึงเป็นการคุกคามเสรีภาพทางปัญญาอย่างหนัก ประกอบกับการปฏิรูปพร้อมเหตุการณ์นองเลือดสร้างความสะเทือนใจอย่างรุนแรง เป็นผลให้นักคิด นักเขียน นักศึกษา ประชาชนจำนวนมาก เลือกทางเดินเข้าป่า เสกสรร ประเสริฐกุล อนุช อาภาภิรม จิรนันท์ พิตรปรีชา ราวคำหอม นักเขียนที่ยังอยู่ก็จำกัดท่าทีก้าวร้าวและการแสดงออกโดยเปิดเผยของตนเองลง บางคนเสี่ยงไปสู่การใช้สัญลักษณ์เพื่อป้องกันตนเอง เช่น พิบูลศักดิ์ ละครพล ในเรื่องราวแห่งความคับแค้น บางเรื่องก็ใช้วิธีแทรกความคิดเพื่อใช้ชีวิตในรูปแบบโรแมนติก เช่น เพลงรักช่อดอกไม้ ขอความรักได้ไหม นักเขียนบางคนในแนวนวนิยายต่างแดน คือใช้ฉากและตัวละครในอีกสังคมหนึ่งแทนเมืองไทย เช่น ฤดูใบไม้ผลิจักต้องมาถึง นวนิยายของวิยาธร เชียงกูล
การรัฐประหาร หลังจากการรัฐประหารตั้งแต่ 20 ตุลาคม 2520 เป็นต้นมา วรรณกรรมเริ่มคึกคักขึ้นเนื่องจากเหตุการณ์บ้านเมืองคลี่คลายสู่สภาวะที่ดีขึ้น การได้ประชาธิปไตยกลับมา แม้เพียงครึ่งใบก็ทำให้ถนนหนังสือราบเรียบกว่าเดิม และแม้จะมีนักเขียนหายหน้าไปหลายคน แต่ก็มีนักเขียนหน้าใหม่เกิดขึ้นทดแทนอีกหลายคนเช่นกัน ทั้งนี้ชี้ให้เห็นว่ามีการตื่นตัวทั้งวงการนักอ่านและนักเขียน วรรณกรรมประเภทสะท้อนปัญหาสังคมและแสวงหาความยุติธรรมในสังคม เป็นที่ยอมรับมากกว่าวรรณกรรมประเภทอื่น ความก้าวหน้าของวรรณกรรมทั้งรูปแบบและเนื้อหาจะเห็นได้ชัดในเรื่องสั้นมากกว่าอย่างอื่น เพราะเรื่องสั้นเสนอความคิดได้กะทัดรัดและกระจ่างชัดตรงเป้าหมายสมบูรณ์กว่าเรื่องยาว เรื่องสั้นที่ครองตลาดหนังสือปัจจุบันมักเป็นเรื่องสั้นเพื่อชีวิตจากนักเขียนหน้าใหม่ ซึ่งมาจากกลุ่มสังคมและอาชีพต่างๆ กัน เช่น เรื่องสั้นประเภทหยิกแกมหยอก หรือหัวเราะกัดขัดอย่างของไมตรี ลิมปลีชาติ ชุดชาวเขื่อนของมนัสยา เรื่องรักหวือหวาของศุภักษร ช่อสัตดา รัศมีตารา รวมทั้งเรื่องสั้นนวนิยายที่ให้ความเพลิดเพลินด้วยสำนวนภาษาที่ประณีตละเมียดละไม และด้วยความที่ผู้อ่านชื่นชมในตัวผู้เขียนก็ได้รับความนิยมด้วย เช่นงานเขียนของสิริมา อภิจาริน และจันทร์รำไพ งานเรื่องสั้นเกิดความนิยมอย่างกว้างขวาง ด้วยการสนับสนุนจากสถาบันต่างๆ ให้มีการประกวดเช่น การประกวดเรื่องสั้นของหนังสือเดสิไทย สตรีสาร สมาคมภาษาและหนังสือ สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย การคัดเลือกเรื่องสั้นลงในโลกหนังสือฉบับเรื่องสั้นและให้รางวัลช่อการะเกดแก่เรื่องสั้นดีเด่น ตลอดจนกลุ่มวิจารณ์วรรณกรรมเรื่องสั้นในปัจจุบันที่กระทำกันอย่างจริงจังและสม่ำเสมอเช่น กลุ่มวรรณกรรมพินิจ ซึ่งทำมา 2 ปี คือ 10 เรื่องสร้างสรรค์ไทย ปี 2521 และเรื่องสร้างสรรค์ 22 นิตยสารและวารสารต่างๆ มักจะกันเนื้อที่สำหรับเรื่องสั้นเสมอ เหล่านี้ทำให้เรื่องสั้นไทยมีพัฒนาไปมากขึ้น สุชาติ สวัสดิ์ศรี กล่าวไว้ว่า เรื่องสั้นในยุคหลัง 6 ตุลาคม เป็นต้นมา มีการผสานรูปแบบและเนื้อหามากขึ้น คือเนื้อหาไม่ทิ้งความเข้มข้น มีเนื้อหาในทางสร้างสรรค์ ส่วนรูปแบบก็ให้ความสำคัญกับศิลปะมากขึ้น มีการนำเสนอเทคนิคใหม่ๆ ขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการตัดสลับย้อนไปย้อนมา หรือเทคนิคในการใช้ตัวละครเดินเรื่องแบบสัญลักษณ์หรือจิตใต้สำนึก และมีนักเขียนใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่าง ปณิธาน สายไทย จำลอง ฝั่งชนจิต วิเชียร สูญยโส มาลา คำจันทร์ มณีโรจน์ รุ่งอรุณ และอีกหลายๆคน ความจริงอีกข้อหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ วรรณกรรมจะสร้างความเจริญเติบโตทางปัญญาให้แก่ผู้อ่านอย่างกว้างขวางกว่าเดิม แต่มีเพียงกลุ่มผู้เขียนและผู้อ่านเพียงจำนวนหนึ่งที่อ่านหนังสือออกเขียนหนังสือเป็น วรรณกรรมปัจจุบันจะมีทั้งวรรณกรรมเพื่อชีวิต วรรณกรรมเพื่อความบันเทิง ผู้วิเคราะห์แบ่งตามลักษณะสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 1. แบบสนองอารมณ์หรือแบบดอกไม้ เป็นวรรณกรรมที่มุ่งให้ความพึงพอใจแก่ผู้อ่านทั้งเนื้อหาและรูปแบบ 1.1 แบบดอกไม้หอม คือ วรรณกรรมที่เน้นด้านเสริมสร้างอารมณ์พึงพอใจ แต่ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ผู้อ่าน งานชนิดนี้มีสองลักษณะคือ ส่วนหนึ่งดีที่เนื้อหา ให้ความเพลิดเพลิน ให้ความรู้ หรืออารมณ์ตลกขบขันบ้าง และอีกส่วนหนึ่งดีเพราะรูปแบบ ซึ่งมักเน้นกลวิธีนำเสนอให้น่าสนใจ มีการจบโดยหักมุมอย่างคาดไม่ถึง 1.2 แบบดอกไม้พิษ งานเขียนที่มุ่งเน้นอารมณ์พึงพอใจ แต่มีลักษณะมอมเมายั่วยุ จะเป็นงานเขียนที่มีเนื้อหายั่วยุกามารมณ์ หรือเน้นค่านิยมที่ไม่ถูกต้อง เช่น การห้ำหั่นกันด้วยกำลัง ความเชื่อในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ 2. แบบสะท้อนภาพหรือกระจกเงา เป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่าต่อผู้อ่านสูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง 2.1 กระจกเงาที่สะท้อนภาพสังคมขั้นสูง จะมีเรื่องนะครับ สี่แผ่นดิน ร่มฉัตร ในฝัน 2.2 สะท้อนชีวิตผู้ดีใหม่ คือคนชั้นกลางที่เปลี่ยนฐานะเป็นคนชั้นสูง จะมีหนังสือเรื่อง น้ำเซาะทราย ไฟหนาว 2.3 สะท้อนภาพคนชั้นกลางที่มักจะเป็นปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาครอบครัว ความรัก วัยรุ่น คอร์รัปชัน จะมีหนังสือชื่อเรื่อง ตะวันตกดิน เรือมนุษย์ ไฟพ่าย ปีกทอง ค่าของคน หนี้รัก พระจันทร์สีน้ำเงิน ทางโค้ง 2.4 สะท้อนภาพชนชั้นกรรมาชีพ คือวรรณกรรมที่มุ่งสะท้อนปัญหาของผู้คนที่ยากจน ทำงานหนัก แต่แร้นแค้นและอดอยาก 3. แบบชี้นำหรือโคมไฟ วรรณกรรมแนวนี้มีเป็นจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับแบบอื่นๆ เพราะต้องพร้อมไปด้วยเนื้อหาสาระที่ดีเด่น และรูปแบบศิลปะที่สมบูรณ์ จะมีหนังสือเช่น ก่อนไปสู่ภูเขา จารึกบนหนังสือ บทกวีเพื่อชีวิต วรรณกรรมทั้งสามแบบนี้เป็นขั้นตอนการพัฒนาวรรณกรรมที่ต่อเนื่องกัน และแสดงพัฒนาการทางความคิดของนักเขียน และการวิเคราะห์วิวัฒนาการของวรรณกรรมไทยปัจจุบัน การพินิจพิจารณาวงการวรรณกรรมไทย ไม่มีวันที่จะเสร็จสมบูรณ์ไปได้ตราบเท่าที่กาลเวลายังไม่หยุดนิ่ง